สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้เราก็มีสวนทุเรียนแปลงสวยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จ6 ไร่ 2 งานนะครับโฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี มีต้นทุเรียนทั้งหมดประมาณ 110 ต้น อายุ 6 ปี ปีนี้ก็พร้อมให้ผลผลิตเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้น เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ เดินไว้ครบวงจรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ ติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียน ก็ใช้น้ำบาดาลที่ขุดเจาะไว้ภายในสวน 1 บ่อ น้ำดีมีตาน้ำ น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี มีบ่อบกอีก 1 บ่อ ขนาด 1 งานลึก 3 เมตร ปูด้วยผ้ายางดำนะครับ ไว้รองรับน้ำที่ปั่นขึ้นมาจากบ่อบาดาล เป็นบ่อพักน้ำ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า 1 เฟส 220 โวลต์ เป็นไฟบ้านนะครับ มีเพิงพักอีก 1 หลัง พร้อมห้องน้ำอีก 1 ห้อง ราคาขายยกแปลง 7,500,000 บาท ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนัดชม เข้าดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ ลงจากถนนคอนกรีตประมาณ 300 เมตร เข้ามาเป็นถนนหินลูกรังก็ถึงสวนทุเรียนของเราแล้วนะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ 7 กิโล อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านด้วยนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่แออัดมีเพื่อนบ้าน เหมาะสำหรับทำบ้านสวน บ้านพักวัยเกษียณ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนด ราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ